7 วิธีเป็นผู้หญิง ที่ผู้ชายต้องการ 1 คือผู้ชายชอบไล่ล่าผู้หญิง ข้อที่2คือผู้ชายเป็นเพศ ที่ชอบดูแล มันมีกรณีหลายๆเคสนะครับ เดี๋ยวครูคมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพ 2.1 ครับ กรณีผู้หญิงแกร่ง ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตรัก ทำงานเก่งไหมโคตรเก่ง หาเงินเก่งไหมโคตรเก่ง ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเก่งไหมโคตรเก่ง ดูแลตัวเองเก่งไหมโคตรเก่ง งานแบกงานหามสารพัดต่างๆทำได้หมดครับ แต่ทำไมถึงไม่ประสบความสำเร็จ ในชีวิตรัก สาเหตุเป็นเพราะว่าผู้หญิงแกร่งสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเอง 360 องศา ในขณะเดียวกันผู้ชายเป็นเพศที่ชอบดูแลครับ เมื่อผู้ชายรู้สึกว่าเดินห้างผู้หญิงเก่งก็ถือกระเป๋าเองได้ ถือถุงเองได้ สัมภาระต่างๆเขาจัดการเองได้หมด ผู้ชายรู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าไม่สำคัญ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับ ยืนอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่า ไม่มีบทบาทอะไรเลย หาเงินบางทีก็อาจจะสู้ผู้หญิงแกร่งไม่ได้ด้วยซ้ำไป เมื่อ ผู้หญิงไม่มีพื้นที่ให้ผู้ชายยืน เลยทำให้ผู้ชายรู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้ มันไร้ค่า และ ผู้หญิงข่มผู้หญิงแกร่งไหมก็ไม่ แต่เป็นคนที่ชอบข่มครับโชว์ power ครับ ด่าต่อหน้าสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าญาติต่อหน้าโคตรเง่าสักการะของมันต่างๆฉันไม่ค่อยสนใจหรอกฉันรู้สึกว่าฉันเหนือฉันเก่งอ่ะฉันเจ๋งอ่ะ โชว์เทพกับ แต่ปรากฏว่าอะไรครับ คุณจำไว้นะครับมีอย่างหนึ่งที่ผู้ชายอยากได้จากตัวผู้หญิง เขาอยากอวดกับชาวบ้านว่าเนี่ย คือแฟนของฉัน ที่คุณทุกคนต้องอิจฉา แต่ในขณะเดียวกันพอผู้หญิงไปข่มเขาโชว์ว่าตัวเอง เก่งเจ๋ง ด่าแฟนตัวเองต่อหน้าชาวบ้านกลายเป็นว่าเขาไม่สามารถอวดคุณได้และในขณะเดียวกันเขาเสียหน้าครับ เพราะงั้นเนี่ยพอเขารู้สึกว่า เขาไม่สามารถดูแลคุณได้แล้วคุณดูเหมือนคุณเก่งทุกอย่างเลยนะครับคุณอาจจะปฏิบัติไม่เก่งแต่ปากคุณเก่งอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ผู้ชายเลยรู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่สำคัญยืนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้รับการยอมรับ ที่ตรงไหนก็ตามแต่ที่คนเรายืนแล้วไม่ได้รับความสำคัญไม่ได้รับการยอมรับ ที่ตรงนั้นมนุษย์จะถอยออกมา ข้อ3กับสมองผู้ชายเนี่ย จำได้เฉพาะตอนต้นกับตอนจบ สมมุติว่าคุณไปดูหนังกับแฟน เดินออกจากโรงหนัง คุณลองถามผู้ชายดูก็ได้ ว่าเนื้อเรื่องตอนกลางๆมันเป็นไง ผู้ชายจะจำไม่ได้ครับ แต่ผู้ชายจะจำได้แค่2อย่างครับว่าไอ้ตอนต้นเรื่องเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไง และไอ้ตอนจบเนี่ยมัน happy ending ไหม ผู้ชายจะจำได้เฉพาะ ตอน1กับตอน2ตรงนี้ครับ ถามว่าทำไมเขาจำได้แค่นี้ มันเป็นเพราะสมองผู้ชายจะใช้สมองส่วนของตรรกะ ส่วนผู้หญิงจะใช้สมองส่วนของอารมณ์ในการดำเนินชีวิต สมองของผู้หญิงมักจะจำรายละเอียดที่เกี่ยวกับความรู้สึก แต่ถ้าถามผู้ชายว่าเราครบรอบ กันเดือนไหน ไหนวันเกิดของใครเป็นวันไหนไอ้ต่างๆพวกนี้ ข้อมูลอะไรก็ตามแต่ที่อยู่ในข้อมูลของเชิงความรู้สึกผู้ชายจะจำไม่ได้ เพราะผู้ชายใช้สมองตรรกะ จะชอบคำนวณครวนคิด นะครับ บวกลบคุ้มไม่คุ้มต่างๆ ถ้าวันนี้คุณคุยกับแฟน ผู้ชายจะจำไม่ได้ว่าไอ้ท่อนกลางๆที่คุยกันคุยถึงเรื่องอะไร แต่จะจำได้ว่าไอ้ตอนเจอหน้าคุณพูดอะไร กับตอนจบคุณพูดอะไร เพราะงั้นเนี่ย เวลาคุยกับผู้ชายเนี่ยครับ ตอนเริ่มคุยเนี่ย ให้ใส่ความประทับใจครับ กับไอ้ตอนก่อนที่จะจากกันเดินจากกัน หรือว่าก่อนที่จะหยุดแชทกัน ให้จบด้วยความประทับใจครับ การประทับใจ ใช้อะไรบ้างครับ เช่นการอวยพร การชม ก่อนที่จะจากกันนะครับ หรือก่อนที่จะหยุด ในการแชทของวันนี้ เช่นการชมหรือการอวยพร หรือการขอบคุณอะไรบางอย่างครับ ที่ ทำให้ผู้ชายรู้สึกดีครับ ผู้ชายจำได้เฉพาะตอนต้นกับตอนจบ ข้อสี่คือผู้ชายเนี่ย ไม่ชอบผู้หญิง toxic อย่างมากเลย ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับ ความ toxic กับสมองผู้ชายมันเป็นไม้เบื่อไม้เมากัน ถามว่ามันทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ ผู้ชายใช้สมองส่วนของตรรกะในการดำเนินชีวิต ผู้หญิงเนี่ยก็จะใช้ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญ แต่ผู้ชายเนี่ยใช้สมองของเหตุผลเป็นส่วนสำคัญ สมองผู้ชายมันเครียดอยู่แล้ว และผู้หญิงไปเติม มันยิ่งเพิ่มทวีคูณซึ่งความเครียด ผู้หญิง toxic มีอะไรบ้าง หนึ่งครับ ขุดอดีต สองครับ ใช้การด่า การบ่น เมื่อเกิด ความท้าทายครับ สามครับ ผู้หญิงที่คอยจับผิด คือบางครั้งเนี่ย เช่นเคยจับได้ทีหนึ่งนะครับ ว่าเนี่ยมันนอกใจฉัน แล้วก็โอเค spark กันกลับมาคบหากันเหมือนเดิม แต่วันนี้ดูเหมือนกับว่าฉันยังไม่ค่อยไว้ใจมันพอเราเริ่มจับผิดพฤติกรรมที่เราแสดงออก มันจะออกมาทางคำพูดของคุณ คุณจะมีคำพูดบางคำที่ไม่ตั้งใจนะครับพูดว่าเอ๊ะคนนั้นเป็นใคร ถ้าคุณอยากให้ผู้ชายรัก มันไม่ใช่การ ไปจับผิด แต่สร้างคุณค่าให้เขาวิ่งไล่ตาม นะครับ ไม่มีใครรักเรามากขึ้นจากการที่เราจับผิดครับ แต่คนจะรักเรามากขึ้นจากการที่เราเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเอง 4ครับ ผู้หญิงที่พยายามผูกมัดผู้ชายครับถ้าคุณอยากให้เขาลงหลักปักฐาน เจนจัดชัดเจนกับเราต่างๆพวกนี้ เราต้องใช้คุณค่า ในการ ตรึงให้คนอยู่ในชีวิตของเราแต่มันไม่ใช่การผูกมัดจับผิดนู่นนี่นั่นต่างๆที่ มันเหมือนการบีบบังคับอะครับ5ครับ ผู้ชายชอบผู้หญิงที่เพิ่มมูลค่าของตัวเอง ข้อที่6คือผู้ชายจะเห็นค่าผู้หญิง ที่ตนเองได้ลงทุนเวลา แต่ผู้ชายจะไม่เห็นค่าผู้หญิง ที่ตนเองไม่ได้ลงทุนอะไรเลยคือพูดง่ายๆ ผู้หญิงที่เขารู้สึกว่าได้มาง่ายๆ จะไม่เห็นค่าครับในท้ายที่สุด คือเท่านี้คุณชี้ให้เขาเห็นว่าเขาลงเวลากับเรามาเท่าไหร่ สมองของผู้ชายจะผูกพันกับคุณมากเท่านั้น ข้อที่7คือผู้ชายต้องการผู้หญิง เอาไว้เย้ายวนใจ ผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงเอามาไว้เป็นศัตรู เอามาไว้เป็นศัตรูหมายความอะไรครับหมายความว่า ผู้ชายไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่1หักหน้า 2จับผิด 3ตอกย้ำความผิด 4ประชด 5เอาชนะ อันเนี้ยเขารู้สึกว่าถ้าคบกันไปนานๆเนี่ยผู้ชายก็จะรู้สึกว่า มันมีความเป็นศัตรูนะครับ คือมันชวนทะเลาะกันตลอดเวลาแต่ผู้ชายต้องการผู้หญิง ที่ คือเขาต้องการมีแฟนเอาไว้เย้ายวนใจ ถ้าสมมุตินะถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบจับผิดตอกย้ำความผิดประชดเอาชนะวันดีคืนดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายต่างๆพวกนี้ ผู้ชายจะมีแนวโน้มคบคุณเอาไว้ใช้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เย้ายวนใจ เขาจะคบคุณ เอาไว้โชว์ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เย้ายวนใจ เย้ายวนใจหมายความว่ามีการออดอ้อนออเซาะแต่งเนื้อแต่งตัวดูดีมีสไตล์ ต่างๆพวกนี้ เขาจะต้องการคุณไว้โชว์ แล้วของโชว์นี่ครูคมจะบอกให้นะครับ อะไรก็ตามแต่ที่มนุษย์มีไว้โชว์หมดเท่าไหร่เท่ากัน
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่3หรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า 590 ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ